นี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อืมเอาข่าวโทษ
เดี๋ยวข่าวเรื่องนี้มาดามเกียบเรื่องนี้โทรมา
อ่ารับเบิ้งอาจารย์
ฮะ
รับเบิ้ง
นี่เขียนให้เพิ่นบ่ยอมซื้อนี่เขียนสามตัวฮัลโหล
อืม อืมโทรมาเอาโชคลาภ
อัน โทรมาเอาโชคบ่ หรือเอาก้อย
ประชุมเสร็จก็โทรเลย
อืมสิเอาโชคเอาลาภหรือสิเอาก้อย
อืม
เอาเงิน
เงา
เอาเงิน
เขียนให้สามเนี่ยท้ายรางวัลที่หนึ่งอาจารย์เขียนให้หนึ่งสามศูนย์เก้า
อืม
บอมีปัญญาเอา
บอก
อืม
ถามเบิ่งที่ละนี่
มาดามครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับผม
อาจารย์เขียนให้ซีโต้ถ่ายรางวัลที่หนึ่งต้องเป๊ะทุกตำแหน่ง
อืม
ว่า
หนึ่งสามศูนย์เก้านี่ถามเบิ่งเบิ่ง อืม
หนึ่งสามศูนย์เก้า
อืม
อืม
ให้ตั้งแต่วันที่ห้า ว่าเออไปหาเบิ่งลอตเตอรี่เด้อหนึ่งสามศูนย์เก้า
เนี่ยงวดนี้เป๊ะๆอาจารย์บอก
งวดบางนึงก็ให้หาสอง ไปซื้อเอาแต่เลขอื่นหาสองซื้อเอาหน่อยหนึ่ง
อืม
อืม
เออ งวดนี้
<chuckles>
เออจัดหนักจัดเต็มมันมา
อืม
งวดนี้จัดหนักจัดเต็มเลย
อืม
ครับผม
อืม
ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่
ว่า
<laughs> ไล่สดจะเรื่องนี้เด้อ
ครับผมคน
ก็ก็คนสุรินทร์ให้นั่งอยู่
คนสุรินทร์กำลังไลฟ์สดอยู่ครับ
<laughs>
ให้สี่ตัวเลย
สามโต้มันหน่อยไป
โอ้ยบอกว่าจะบอกให้ซื้อให้หน่อยก็ไม่ซื้อให้วันที่ห้าไหม
โน
อืม
แล้วมาให้วันที่ห้าก็บอกว่ามันเร็วอยู่ดอกคนใดเดี๋ยวไปซื้อมันวะ
อืม
อืม
อาจารย์บอกว่าโทรไปบางทีมันออกสามศูนย์เก้า
ครับ
อาจารย์บอกสามตัวมันน้อยไปอาจารย์ว่า หนึ่งสามศูนย์เก้าว่าสั่น
อืม
ถูกทุกตำแหน่ง
ห้าพันคนละคนไม่ซื้อให้
อืม หนึ่งสามศูนย์เก้าออกแล้ววันที่หนึ่งเห็นว่ามันเอียงเนาะมันสามสองหาหนึ่งสามศูนย์เก้าบอกตอนนั้น
อืม อืม อืมครับ
มันสี่โตถ่ายแล้ววันที่หนึ่ง แล้วก็งวดสองอาจารย์ให้หาสอง แล้วเพิ่นก็ไปซื้ออะไรอื่น
อืม
หลายเลขนี้เพิ่นก็บ่ค่อยจับปานใดเพิ่นบ่ค่อยมัก
อืมอืม อืม
แต่งวดนี้เพิ่นชอบเพิ่นว่า
อืมงวดนี้มักแล้วงวดที่สาม
อาจารย์ อ่าอาจารย์บอกเพิ่นแล้วเพิ่นชอบอืมเพิ่นมักแฮงเพิ่นนะ
ครับ ครับ
อืมเพิ่นชอบมาก
เพราะว่าจำได้เลยว่าถ้าถ้า แรกๆเลขมันจะมาก็บอกว่าซื้อไว้เลย
อืม เดี๋ยวจะลืม
เพิ่นสิหอบเอาเงินล้านเลยเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นว่าอาจารย์
อืม
งวดนี้สิเอาเงินล้านเลย
<laughs>
อืม
ตาแตกเลยแหละ
อืม
อืม
บ่บ่ล้านจั่งใดเนาะสีแดงจึ่งครึ่งให้ไปอาจารย์เขียนให้แท้ๆเลยเลขสามตัวเพิ่นไปจดไว้ในกระดาษหนึ่งสามศูนย์เก้าเพิ่นก็ไปเขียนพอแต่เลขออกมาท้ายรางวัลที่หนึ่งสี่ตัว
อืม
ถูกทุกตำแหน่ง
อืม
ที่อาจารย์เขียนให้
อืม
หมดทุกตำแหน่งเลย
ถูกหมดทุกตำแหน่งเออ
อืม
เครียดติเนี่ยมันบ่ซื้อเพราะพอบาท
บ่ซื้อพอบาท
อืม
อืม
อาจารย์เลยบอก
ถูกทุกตำแหน่งเลย
ถูกหมดติเลขสี่ตัว
อืม
เก้าตรงทุกตำแหน่ง
หนึ่งสามศูนย์เก้า
เลยทุกหลัก หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย ตรงหมดทุกตำแหน่ง
บาดมางวดมื้อหนึ่งอาจารย์ก็เลยว่ามันเห็นคือจั่งห้ากับสอง
อืม
ห้าสองนี่ละว่าซั่นบ่ต้องกลับก็บอกไปห้าสอง
อืม
มีสองว่าซั่นห้าสองเพิ่นก็ไปเล่นเลขแต่เพิ่นเล่นน้อยบ่ค่อยหลายเพิ่นบ่มักห้าสอง
อืม ครับ
อ่าห้าสองเลขบ่งามเพิ่นว่า
อืม
เลขไม่ค่อยสวยไม่ค่อยถูกใจ
อืม
เมื่อวันนึงก็ลูกศิษย์ถูกหลายพออาจารย์ก็ปล่อยซุ่มโทรมาเป็น เอฟ ซี เจ้าโทรมาหาอาจารย์
ก็
เพิ่นว่าอาจารย์ก็เลยขี้คร้านบอก ห้าสองหกสองคู่เดียวว่าซั่นครับครับครับเพิ่นว่า
อืม
ห้าสองเป็นห้าสองกับหกสองแค่
อืมแค่นั้นล่ะ
อ่าสองก็หกสองแค่นั้นแหละ
สามตัวให้ห้าสองสอง
ตอนนี้อาจารย์นั่งสมาธิได้แล้วเด้อ
ตอนนี้
จัดหนักไปเลยเด้อผู้ใดเนี่ย
แดงจึ่งครึ่งอาจารย์ว่า
อาจารย์ให้ตั้งสี่ตัวทุกตัวได้เข้าทุกหลัก
ครับ
สามตัวยังน้อยไปก็เลยบอกสี่ตัวไปเลยอืมสี่ตัวก็ยังมีปัญญาเอา รางวัลที่หนึ่งเนาะ
ทำอยู่บ้านอาจารย์แซม
อยู่เพื่อนนี่นะ
ตอนนี้อยู่บ้านครับผมอยู่บ้านอาจารย์แซมครับนั่งอยู่ในห้อง อ่าพระเพิ่น
เราที่ด้วยเหรอ
มาที่บ่ได้มา
อยู่บ่าวที่ไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพ
อ๋อพ่อใหญ่
อ่ะรอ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 เด้อค่ะรอ
อยู่บางบัวทอง
อันนี้
รอสักครู่
อันนี้ก็ พอดีว่าเพิ่นมีโอกาสมาหาอาจารย์อาจารย์ก็มีโอกาสได้เจอก็เลยได้มาพบปะกันปกติบางทีอาจารย์ก็ไม่ได้ออกมาเจอ
ครับ
YouTube มื้อนี้ก็เลยว่าคือจะได้คือฮอดกันเพิ่นก็เลยมาเพิ่นนัดสิบโมงแหละแต่ว่าเพิ่น
อืม
เลยเวลาไปจักหน่อย
ครับ
เกือบสิบเอ็ดเพราะว่าเพิ่นท่ารับผู้สาว
อืม
เออผู้สาวมานำมื้อนี้เพชรพารวย
มาเป็นหวยวะ
อยู่สามมาเล่นหวย
เพชรพารวย
โอ้ยเนาะขอให้เขาอีกเรื่องวันนี้สามตัว
อืมอ่ะปรารถนากติสมหวังดอก
สาธุ
แค่นี้เด้อมาดามเด้อ
บ๊ายบาย
อ่าอ่า
ครับผมอ่ะเดี๋ยวรอชมจากช่อง คนสุรินทร์ทีวีกับเพชรพารวยเด้อ เพราะว่าตอนนี้ กสิถ่ายทอดออกไปให้กับ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันทั่วโลก เนาะอาจารย์
เออ เมียน แล้วก็ ด้นๆไปเลยมาพอกันเลย
ครับ
อืมถามคนสุรินทร์เบิ่งว่ามาหาอาจารย์จักเที่ยวจึงได้พ้ออาจารย์
ครับ
อาจารย์ก็บ่ได้ไปไสเลย
ครับ
ก็อยู่ในโรงเรียนน่ะแต่เพียงแต่ว่าบ่ได้ออก
อยู่ใน ห้องนั่งสมาธิ
นั่งสมาธิกรรมฐาน อืม ผู้ใดเม่นว่าจั่งใด ฮะ
คอมเมนต์มาอ้าวใครอยากฟังอะไรคอมเมนต์มาเด้อ คอมเมนต์มานะครับ
ด้นๆมาพ้อกันเทื่อหนึ่งอืม
โดนโดนพอกันแค่หนึ่ง
อืม
อยากถามอิหยังก็ถามมา
อาถามน้องลาเพชร
อืม ถามมา <coughs> ถามอิหยัง
ไม่ได้ไลฟ์สดพี่ไลฟ์สด
อาจารย์ก็สิถามเรื่องความฝันเรื่องนิมิตฝันของงวดนี้เลยแหละอาจารย์ อ้าวจะไปสูบบุหรี่ให้ เอฟ ซี เบิ่งจังได
อืม
อืมหลวงพ่อ
มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติตัวยาสูบ
เออ
อืม
เดี๋ยวให้อาจารย์ใจ โอ้ยอาจารย์นั่งสมาธิกัน
บ่ได้ให้หลายโตเดะ
งวดนี้บ่ให้หลายตัวเลยวะอาจารย์
บ่
เน้นๆเข่งๆอ่า
ไปตัดเอาเอง ถ้ามาก็มาตรงตรง บ่บ่บ่รู้เด้ออาจารย์บ่รู้ จักสิมาตรงบ่ตรงบ่รู้เด้อ
อ่ะเห็นตัวไหนพิมพ์ตัวนั้นครับ ตัวไหนเห็นตัวไหนพิมพ์ตัวนั้นไปพิมพ์ขอให้รวยขอให้รวย
มันเห็นตัวนี้ เออ มันเห็นตัวนี้ได้ ผู้ใดมักก็ซื้อเอาอาจารย์บ่ได้ว่าดอกผู้ใดมักก็ซื้อแล้วแต่ดวงไผดวงมัน เออ
ไปบอกอ๋องโอ้ย ไลฟ์สดอยู่ห้ามโทรนะครับ
บ่ต้องอาจารย์บ่ได้ตัดให้เด้อ บ่ได้ตัดดอก
ตัดตัดบออาจารย์
โอ้ยไปตัดตัดไปก็
ตัดให้เพิ่นน้อยๆตัวน้อยๆข้างๆก็พอนะ
ฮะ บ่
อืม
ให้เพิ่นตัดเองตัว
เอาให้ตัวเดียว
อ่ะตัดมาตัวเดียวก็ได้
บ่บ่ต้องไปซื้อหลายตัว
อืม
อ่า อืมหกสี่ ไป
ตัดสามหกออกมาในอาจารย์
อืม
บ่ ให้เขาไปเฮ็ดเอง
อืม
ไปเฮ็ดเอง
เองอันนี้นิดหน่อยสีแดงนิดไว้
มันสิหลายตัว
บอก เอาให้ตัดเอาเองเด้อพี่น้องเด้อ
เอามันตัวนี้ล่ะมันมาแล้วล่ะมัน ตรงๆนี่แหละเอา
มันมาแล้ว
เดี๋ยวเขียนอาจารย์ก่อน
อาจารย์แซม
อืม
กำกับไว้แน่อแซม เขมรสุรินทร์
มาคือเขมร
นะคือเขมร
เออเอา
อาจารย์แซมเขมรสุรินทร์ อ่านี่ของแท้ แน่นอน อาจารย์แซมให้แล้ว นะครับ เอฟ ซี ชัดบ่ครับ ยกขึ้นสูงๆอีกหน่อยหนึงอาจารย์
ตัดบ่ เอา
เออเอาเดี๋ยวก่อนนี้มันคือเออนี่เอาชัดละ เดี๋ยวเบิ่งก่อนหาลายกันก่อน
อืมเห็นยัง อ้าวเห็นแล้วบ่
มันเหลือบตาหมดเอาเห็นแล้วประเทศนี้ ชัดแล้วชัดเจนไหมครับแคปหน้าจอไว้เลย แคปหน้าจอไว้เลยพี่น้องเลขอาจารย์แซม ให้ถือมาแล้วสองงวดซ้อนสองงวดติดให้ทั้งถือทั้งสี่ตัวเอาเจ๊สิคักบ่คัก อาจารย์แซมให้ถูกสี่ตัวพี่น้อง
เห็นบ่เพจ
ให้ถือสี่ตัวเลย ส่วนหลายเขาบอกว่าถือสามตัวกับทั้งอย่างแต่อาจารย์แซมให้ถูกมาแล้วสี่ตัว นะครับเด็ดๆงวดนี้งวดที่สามสูงขึ้นอีกนิดนึงอาจารย์เออเออนั่นละ
งวดนี้งวดที่สามบ่
สูงขึ้นอีกนิดนึงครับ คือเลขให้ผมประกาศบ่ อาจารย์ ให้ผมประกาศให้ฟังบ่เลขอย่าง
ประกาศโลด
อ่ะเดี๋ยวผมจะประกาศเนาะ
อืม
ประกาศโลดสิ
ประกาศให้มันดังทั่วโลกไปเลย
อ่า
สาม หกสี่
อืม
แล้วก็ ห้าสาม
ห้าสาม
เนี่ย สามหกสี่แล้วก็ห้าสามอาจารย์แซมตัดออกมาให้สองตัวเป็นหกสี่ผมก็ให้ เอฟ ซี ไปตัดเอาเองนำแน่เด้ออาจจะเป็นสามสี่แล้วก็สามหกก็ยังเสียสามสี่แล้วก็สามหกตัดออกมานำแน่นะครับถ้าว่าตัดอยากเน้นๆเลยตัวเดียวเลยฟันธงเลยอาจารย์แซมวงกลมให้คักๆเลยก็คือสามหกสี่เลขสองตัวก็คือห้าสามนะครับ เอฟ ซี เลขสองตัวก็คือห้าสามใครชมคลิปนี้อยู่พิมพ์สาธุสาธุแล้วก็แชร์กันไปพิมพ์ก่อนเด้อก่อนแชร์เด้อ
ค่ะ
พิมพ์สาธุก่อนแชร์เด้อ
ชอบกะจัดอยู่ที่ดวงเด้อค่ะ
ครับผม
เห็นยัง
เห็นเหรอครับ
เห็นคักแล้วบ่
ชัดเจน
ค่ะ
จะ
แล้วแต่บุญไผบุญมัน
จะ บะเชงเลยอาจารย์
ค่ะ
อ่าบุญไผบุญมันเด้อบัดนี้
นะ ครับ
ตัวนี้อาจารย์ให้ไป
ครับ
ถ้าผู้ใดเห็นก็แล้วแต่บุญไผบุญมันมันอยู่ในนี่ล่ะ
ครับ
อ่าที่อาจารย์วงกลมให้
อืม
อืมมันอยู่นี่แล้ว
ครับ
อาจารย์ก็แล้วแต่ใครที่จะไปทำอะไรก็แล้วแต่
ครับ
อืมถ้ามีความชอบถ้าเห็นอาจารย์แล้วคิดว่าโอ้เกิดความชอบก็ถือว่าบุญสัมพันธ์
อืม ครับ
แต่ถ้าเห็นแล้วก็ไม่ชอบก็แล้วแต่บุญวาสนา
ครับ ครับ
ทุกคนถึงที่อาจารย์บอกว่ามันไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน
ครับ
ทำมากทำน้อยขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคล
ครับ
อ่าบางคนก็ทำมากก็ได้มากบางคนทำน้อยได้น้อยหรือบางคนก็ไม่มีบุญสัมพันธ์ได้ร่วมกับอาจารย์ก็ไม่ได้
ครับ ครับ
เพราะว่าไม่มีโอกาสที่จะได้เจออาจารย์บ่อยมาก
ครับ
เพราะส่วนมาก YouTube บางช่องที่มาหาอาจารย์อาจารย์ก็ไม่ได้ออกมาพบเจอกับ YouTube
ครับ
ถ้าตอนไหนที่อาจารย์ได้เข้าวิปัสสนากรรมฐานอาจารย์ก็จะอยู่เงียบๆคนเดียว
ครับ
ก็คือถ้ามาถูกจังหวะก็ต้องโทรนัดล่วงหน้าที่จะมาหาอาจารย์ได้
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือเหตุผล
ครับ
คือทาง YouTube ทุกช่องหรือว่าทางอะไรคือไม่มีเจตนาที่อาจารย์ไม่ให้ถ่าย
อืม
แล้วก็ไม่มีเจตนาที่จะไม่มาหาอาจารย์
ครับ
แต่เพียงแต่ว่ามาแต่ก็คือไม่ถูกจังหวะที่กับอาจารย์ที่จะได้ออกมาแต่อาจารย์ก็ไม่ได้ไปไหน
ครับ ครับ
อาจารย์ก็อยู่ที่ตำหนักของอาจารย์ที่นี่แต่เพียงแต่ว่าอาจารย์ไม่ออกมาเพราะว่าตอนนั้นอาจารย์ก็คือคือเรียกง่ายๆก็คืออาจารย์ได้นั่งสมาธิอยู่
ครับ
คือจะไม่ให้ใครเข้ารบกวนอาจารย์เพราะช่วงนี้อาจารย์ก็จะฝึกวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็อยู่เงียบๆของอาจารย์
ครับ
ก็มีลูกศิษย์ก็ได้อ่าได้โชคได้ลาภจากอาจารย์ไป
อืม
ก็อ่ามีคนก็มี เอฟ ซี หลายคนที่ยังคิดถึงก็โทรมาหาอาจารย์
อืม
ของคนสุรินทร์ทีวีแล้วก็หลายช่องที่โทรอาจารย์ก็ได้บอกไปก็เปรียบเสมือนว่าเราไม่ลืมกันเนาะ
ครับ ครับ
ไม่ได้ทิ้งกันก็ยังจดจำอาจารย์ได้ช่วงนี้อาจารย์ก็ไม่ได้ออกไปไหนก็วิปัสสนากรรมฐานอยู่ที่บ้านของอาจารย์
ครับ
บางทีคนสุรินทร์มาวันนั้นก็อาจารย์ก็อยู่
อยู่ที่ตำหนัก ครับ
แกก็ไม่ได้ออกมาหาคนสุรินทร์ทีวี
ครับ
บางคนสุรินทร์ทีวีแกก็
อื
ก็ยังแกก็ไม่ได้ว่าอาจารย์เพราะว่าแกก็เข้าใจเพราะว่าอาจารย์ก็เคยบอกยูทูบว่า
อืม อาจารย์บางครั้งก็นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน
วิปัสสนา ครับ
ก็บอก YouTube ไว้ว่าหากมาหาอาจารย์ก็จงมา วันที่อาจารย์โทรมานัดอาจารย์ก็ได้ถ้าจะมาหาวันไหนบางทีมาปุ๊บ
ครับ
ทีนี้อาจารย์ก็ได้นั่งสมาธิแล้วก็ไม่ได้ออกมาอาจารย์จะไม่ออกมาเลยนะถ้าอาจารย์ได้นั่งสมาธิก็คือ
ครับ
บางทีก็จะเป็นข้ามวัน
ครับ
ที่อาจารย์จะออกมารอบหนึ่ง
ครับ
แต่ก็ใครที่จะพบเปิดเจออาจารย์ได้ก็
อืม
ถ้า มีบุญสัมพันธ์กับอาจารย์จริงก็ หาก มีบุญสัมพันธ์ต่อกันเนาะได้โชคได้ลาภก็ใครที่จะเดินทางมาหาอาจารย์ก็เดินทางมาหาอาจารย์ได้
ค่ะ
ครับ
ส่วนเรื่องของเบอร์โทรอาจารย์ก็ยังไม่ทิ้งไว้เพราะว่าตอนนี้ก็คืออาจารย์กำลังเข้าสู่การทำสมาธิอยู่
ครับ
ถ้าแนวทางของอาจารย์เนี่ยมันจะเข้ามันก็เข้า
อืม
อ่าก็แล้วแต่บุญวาสนาใครที่เห็นแล้วก็ถ้าชอบก็ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ความชอบความเหมาะสมเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่าก็ตามบุญวาสนาของแต่ละคน ก็สุดท้ายเนาะสุดท้ายก็
ครับ
ก็ยังคิดถึงแล้วก็ ลูกศิษย์ของอาจารย์ทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนนั้น ร่ำรวย
ครับ
ที่กำลังรับชมอยู่ ที่ใดก็ดีที่ประเทศไทยหรือต่างประเทศหรือจะชมที่ไหนก็ดีก็ขอให้ร่ำรวย มีความสุข มี ความสุขกายสบายใจ
ครับ
ทั้งทางโลกและก็ทางธรรม
ครับ
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาพบเจอกัลยาณมิตรที่ดี
ครับ
ขอให้ทุกอย่างจงสำเร็จแก่ศิษย์ของข้าพเจ้าทั้งหลาย วันที่ สิบหก มิถุนายน อาจารย์ขอพรครูอาจารย์แล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจงประทานความสำเร็จให้ลูกศิษย์ทุกคนที่กำลังดูอยู่เนาะ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรก็อาจารย์ก็ ขอเอวัง
ครับ
โดยประการฉนี้
ครับทิ้งเอาไปโชว์ให้อีกครั้งหนึ่งอาจารย์
ก็ ก็สามหกสี่กับห้าสามแล้วกันเนาะ
ครับ ครับ
อืมก็สามหกสี่กับห้าสาม
อืม
ใครที่ชอบก็
จัด
ก็ก็แล้วแต่เนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่า
ใครที่ชอบก็จัดเลยนะครับ
อืม
เลขสวยนะอาจารย์สามหกสี่กับหาสาม อย่าลืมตัดสองตัวนำเด้อเลขสามตัวเนี่ยอย่าลืมตัดเอาสองตัวไปเล่นนำเนี่ยครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณอาจารย์แซมแล้วก็ขอบคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมกันนะครับแล้วก็เบิ่งไลฟ์สดจนจบเนาะแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้
เมียนบอกเพชรเห็นบอก
เอฟ ซี ผมร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นคิดเงินก็ได้เงินคิดทองได้ทองร่ำรวยกันสาธุสาธุสาธุสาธ
สาธุ
ุ